สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเนี่ยเคยคิดอยากจะลองมองเห็นผีบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากคิดอยากจะลอง หรือว่าอยากจะทำตามในที่อินเทอร์เน็ตเขาบอกนะครับว่าทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นแล้วจะมองเห็นผีได้ เอาน้ำตาของหมาดำเอามาป้ายตาก็จะมองเห็นผี มองลอดใต้หว่างขาก็จะมองเห็นผี หรือแม้กระทั่งเล่นผีถ้วยแก้วก็สามารถสื่อสารกับผีได้ และใครบางคนถ้าเกิดว่าได้เล่นผีถ้วยแก้วแล้ว บางคนก็ได้มีโอกาสได้มองเห็นผีด้วยเหมือนกันครับ และท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามันมีคนคนหนึ่งครับ อยากจะลองของด้วยวิธีเดียวกับที่ผมเล่ามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนี้ คุณพจน์ครับ ซึ่งเป็นคนวัยรุ่นวัยทำงานที่แบบเพิ่งเริ่มจะเข้ามาทำงานใหม่ๆ และเขาก็มีความกล้าความบ้าบิ่นครับ อยากจะลองของอยากจะมองเห็นผี โดยที่เพื่อนของเขานั้นยุเขามาอีกทีหนึ่ง เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนครับ ในตอนนั้นเนี่ยคุณพจน์เองนะครับ เขายังคงเป็นวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มจะมาทำงานใหม่ๆครับ เขาได้สมัครงานที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยสมัครเป็นในฐานะของเซลแมน และเขาก็ต้องย้ายที่อยู่นะครับ จากกรุงเทพมหานครไปสู่ทางภาคอีสานของจังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาได้ย้ายที่หลับที่นอนไปอยู่ที่นั่น เพื่อที่จะไปเริ่มต้นทำงานเป็นแห่งแรกและที่เดียวที่แรก เขาเนี่ยนะครับมีรุ่นพี่อยู่ประมาณ สองถึงสาม คนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงกันอยู่ในภาคเดียวกัน ในตอนเย็นของวันศุกร์นั้น พวกเขาก็จะรวมกลุ่มกันครับ มาเพื่อสังสรรค์ปาร์ตี้หรือว่ามากินสุรากันในตอนมืดของวันเย็นวันศุกร์ทุกๆวันครับ จนถึงดึกดื่น และมีอยู่วันหนึ่งครับที่คุณพจน์กับเพื่อนๆรุ่นพี่เนี่ยนะครับ เขากินเหล้ากันไปอย่างสนุกสนาน รุ่นพี่คนหนึ่งก็เริ่มเอ่ยกันมาว่าเฮ้ย เขาได้ไปเจอเรื่องราวหลอนๆมาในทางภาคอีสานนี้ เขาก็ได้เริ่มเล่าเรื่องราวผีๆให้คุณพจน์แล้วก็เพื่อนๆอีก สองสาม คนได้ฟัง นอกจากนั้นครับก็จะมีคนอื่นๆเนี่ยเล่าเรื่องผีเนี่ยตามต่อไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีเพียงแค่คุณพจน์คนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับผีเลย แล้วก็ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะลองของหรือว่าอยากจะประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับผี ถึงแม้ว่าคุณพจน์จะไม่ได้เป็นคนกลัวผีนะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอผีมาเขาเลยไม่กลัว แต่ด้วยความที่รุ่นพี่เนี่ยบอกว่า เอ้ยพจน์ แกป๊อต ที่แกไม่อยากจะลองของไม่อยากจะเห็นผีคือแกกลัวแกป๊อต คุณพจน์ก็เลยบอกว่า พี่ผมไม่ได้ป๊อตพี่ เพียงแค่ว่าผมเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะเจอมันยังไง ผมใช้ชีวิตมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นผีเลยสักตัวเดียว มันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่มีจริงหรอก ด้วยความคำพูดนี้ออกไปครับ จนทำให้รุ่นพี่คนหนึ่งบอกว่า ถ้างั้นแกมาลองทำแบบที่ข้าเนี่ยแนะนำแกดู แล้วถ้าเกิดว่าแกไม่กล้าทำก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าจบๆกันไปก็ ก็แกไม่กล้าเนี่ยเนาะ จะให้ทำยังไงได้ คุณพจน์ได้ยินแบบนี้ก็ปื๊ดเลยครับของขึ้นเลยครับบอกว่าว่ามาพี่จะให้ผมทำยังไงว่ามา ด้วยความที่ คนเรานะครับกินเหล้าเข้าไปในวงสนทนาแล้วก็ ขาดสติครับก็เลยรับปากอะไรส่งๆไปรุ่นพี่คนหนึ่งก็เลยบอกว่านี่ มีสัปเหร่อที่เขารู้จักเนี่ยที่อยู่ในวงการนี้มานานเขาบอกว่าวิธีการมองเห็นผีที่ง่ายที่สุดนั้นก็คือให้มองลอดใต้หว่างขาในพิธีงานศพ แล้วเราจะได้เห็นผี แล้วคุณพจน์ก็บอกว่าแต่ผมไม่มีญาติที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เลยผมย้ายมาจากกรุงเทพญาติของผมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพทั้งหมดคือในทางภาคอีสานเนี่ยผมไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากผู้พี่เนี่ย รุ่นพี่คนหนึ่งก็บอกว่าถ้างั้นเอางี้ มันมีงานศพที่อยู่ใกล้ๆในจังหวัดใกล้เคียงตรงเนี้ยไปไหมล่ะเดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเผาแล้ว เดี๋ยวไปงานศพนั้นกัน คุณพจน์ก็เลยแบบด้วยความคึกคะนองครับว่าเอาไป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  ทีนี้ พอหลังจากนั้นมาครับประมาณ สองสาม วันก็มีการนัดเจอกัน แล้วก็ไปงานศพ พอประมาณสักสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเขาก็เริ่มจากการเผาศพครับก็ทำพิธีอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็คนประมาณหกหรือแปดคนแบกโลงครับแล้วก็ขึ้นไปเพื่อที่จะไปเผาบนเมรุ ทีนี้ คุณพจน์ครับรอท่าอยู่แล้วเขาก็เลยก้มมองลอดใต้หว่างขาเลยครับมองไป ที่บนโลงนั้น ในระหว่างที่เขากำลังจะยกโลงอ่ะขึ้นไปบนเมรุ เขามองไป ไม่เห็นไม่เจออะไรไม่เห็นผีไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย แต่ในระหว่างนั้นครับจะทำให้คุณพจน์เกือบตายนั่นก็คือ คนที่อยู่ในงานครับคนที่อยู่ในงานศพนั้น เขาเนี่ยเข้ามาหาเรื่องคุณพจน์ครับบอกว่ามึงเป็นใครว่ามึงทำไมมึงไม่ให้เกียรติกูนี่มันคืองานศพของกูนี่คืองานศพของแม่ของกูแล้วทำไมมึงมาทำอะไรแบบนั้น คุณพจน์หน้าเสียครับกับรุ่นพี่อีกคนหนึ่งเขาบอกว่าผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษด้วยผมแค่อยากจะมองเห็นผีแต่ผมไม่รู้ผมจะไปพิสูจน์แนวไหนแล้วเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำแบบนี้ในงานศพแล้วผมจะเจอผีได้ คนที่อยู่ในงานเนี่ยก็ไม่ฟังครับเริ่มที่จะแบบโวยวายโวยวายคนนู้นคนนี้ได้ยินก็เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาเกือบจะรุมประชาทัณฑ์คุณพจน์แล้วก็พี่รุ่นพี่อีกคนหนึ่ง จนมีผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเขามาห้ามบอกว่าเฮ้ยอย่าอย่าไปทำมันอย่าไปทำมันมันแค่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการ ปล่อยมันไปเถอะ แล้วเขาก็บอกคุณพจน์กับรุ่นพี่คนหนึ่งบอกว่าทีหลังมึงอย่าไปทำนะมึงอย่าไปทำอย่างนี้กันที่ไหนนะไม่งั้นมันกระทืบมึงตายนะ จนในที่สุดครับคุณพจน์กับรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยก็เลยออกจากงานนั้นโดยสวัสดิภาพไม่มีการถูกทำร้ายหรือว่ามีการอะไรแต่ถูกไล่ออกมาให้จากงานศพโดยเร็วที่สุด พอออกมาแล้วนะครับคุณพจน์กับรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยก็มาคุยกันเนี่ยพี่มึงนี่ทำกูเกือบตายแล้วนะพี่นะบอกเอ้ากูจะไปรู้ได้ไงว่าว่าแถวนี้เขาถือ พอหลังจากนั้นไปครับก็มีการแยกย้ายไปในวันนั้น คืนนั้นเอง คุณพจน์เริ่มมีอาการแปลกๆครับนั่นก็คือคุณพจน์เนี่ยเขาได้จอดรถไว้ที่หน้าห้องเช่าของเขานะครับห้องเช่าของเขานะครับจะเป็นห้องแถวเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้นแล้วก็จะมีห้องอยู่ประมาณสิบห้อง ซึ่งคุณพจน์เนี่ยจะอยู่ห้องริมสุดทางด้านซ้ายมือเวลาจอดรถอยู่ห้องริมสุดเลย ในระหว่างที่เขาเอารถไปจอดทางหน้าห้องเขานั้นเขาก็เปิดประตูเข้าไป ในคืนนั้นเขาก็หลับไปโดยที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอรุ่งเช้ามาเนี่ยเพื่อนที่อยู่ข้างๆห้องที่มาจอดรถด้วยกันก็บอกว่าเฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยทำไมไม่พาน้องน้องหรือแฟนหรือใครเข้าไปด้วยล่ะงอนโกรธอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นนั่งอยู่ในรถนะ คุณพจน์บอกบ้าพี่ไม่มี ผมเนี่ยมาคนเดียวอยู่คนนี้คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งนั้นเพื่อนคนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยจริงนะเมื่อคืนเนี่ยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ในรถข้างๆคนขับเลย นั่งผมยาวๆป่าบ่าใส่ชุดสีแดง คือนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็แต่ว่ามองเห็นหน้าไม่ชัดเจนแต่รู้สึกว่าผิวพรรณดีอยู่เหมือนกัน คุณพจน์บอกไม่มีพี่พี่ตาฝาดแล้ว พอหลังจากนั้นไปครับคุณพจน์ก็ขับรถเนี่ยไปทำงาน ไปทำงานตามสถานที่ต่างๆครับไปดิวกับร้านค้านู่นนี่นั่น แล้วหลายๆร้านก็เห็นเหมือนกันเอ้าพาแฟนมาด้วยเหรอทำไมไม่พาลงมาล่ะมาคุยกันหน่อยสิ คุณพจน์ก็บอกไม่มีพี่ผมมาคนเดียวไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งนั้น เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นครับว่าคนอื่นเนี่ยเขาพบเห็นอะไรแบบนี้จนในที่สุดครับเขาคุณพจน์เนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่ากับรุ่นพี่ที่อยู่สองสามคนนั่นแหละไปเล่าให้ฟัง รุ่นพี่ก็บอกเฮ้ย กูว่า ผีที่ในงานศพนั้นตามมึงมาแล้วล่ะ แต่ผมไม่รู้สึกเลยนะพี่คือผมผมไม่เห็นเขาเลยนะ ก็บอกเออมันตามมึงมาแน่นอนนี้มึงรดน้ำมนต์เลยไม่งั้นมึงซวยนะเว้ย รุ่นพี่ก็แนะนำให้คุณพจน์เนี่ยไปรดน้ำมนต์ที่วัดวัดหนึ่ง คุณพจน์ก็ไปรดน้ำมนต์ครับแล้วก็คิดหวังว่าเออคงจะดีขึ้น แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับในคืนหนึ่งคุณพจน์เนี่ยก็ได้มาจอดรถตามปกติแล้วก็เข้าไปนอนตามปกติ ทีนี้ สักประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครับมีเสียงเสียงหนึ่งดังมาจากทางหน้าประตู เหมือนมีคนเคาะแล้วก็มีคนเดินรอบๆห้องนะครับเดินรอบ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  แกรกแกรกแกรกรอบๆห้องนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมลองนึกภาพอย่างนี้ดูนะครับว่ารอบๆห้องนั้นมันจะไม่ได้ เป็นปูนคอนกรีตนะครับแต่มันจะเป็นการเดินเหมือนเดินบนอิฐกรวดที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับแบบอิฐแบบนั้นเลยอิฐโรยพื้นอ่ะแล้วก็มีคนเดินอ่ะแกรกแกรกแกรกเดินตลอดเลยประมาณที่ห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเดินอย่างนี้ตลอดเลยครับพอสักพักหนึ่งก็มีคนมาเคาะประตู ปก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  เคาะประตูของคุณพจน์ คุณพจน์ก็อื้องงเงี้ยอะไรวะมีใครมาเคาะประตูเหรอ ไม่มีมั้งคงคิดไปเองแหละ แล้วทีนี้ ก็ ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง เคาะอีกครับ ปุ๊ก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  คุณพจน์ก็อะไรใครมาแกล้งแม่งเดี๋ยว ออกไปกูจะด่าให้ ก็ลุกครับเปิดประตูออกไป ไม่มีใคร ทุกอย่างเงียบสนิท ในค่ำคืนแห่งนั้นนะครับมันทำให้คุณพจน์รู้สึกว่า แม่งแปลกละมันไม่ธรรมดาและเรื่องนี้คือมันน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ ที่ทำให้เขารู้สึกกลัว เพิ่มความกลัวอัตราความกลัวของคุณพจน์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆบางคืนนะครับเขาได้ยินเสียงเหมือนมีใครสักคนนะครับเอาเหมือนเอาเล็บอ่ะมาขูดกับกำแพงข้างๆอ่ะข้างๆห้องที่อยู่อีกด้านหนึ่งครับที่ไม่มีคนอยู่อ่ะที่ไม่ได้ติดกับห้องใครเลยกรืดขูดอย่างเงี้ยครับยาวๆ คือทุกคืนนะครับจะเจอคนเดินผ่านไปผ่านมาเคาะประตูแกล้งคนมาขูดกำแพงอยู่ข้างๆจนทำให้คุณพจน์เนี่ยเริ่มแบบสติแตกครับเริ่มแบบหลอนเริ่มอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยๆเขาก็เลยโทรไปหารุ่นพี่แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้คุณพี่รุ่นพี่เนี่ยได้ฟัง แล้วรุ่นพี่ก็บอกเฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะมึงคงต้องไปทำบุญให้เขาแล้วล่ะหรือยังไงก็ได้ที่จะทำให้นั่นมึงลองหาวิธีดู คุณพจน์ก็ไปที่วัดเดิมครับตอนที่ไปรดน้ำมนต์ก็ไปพูดคุยอย่างเงี้ยกับพระรูปหนึ่งที่เขารดน้ำมนต์ให้พระรูปนั้นก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองเอา ยันเนี่ยไปแปะตรงประตูดูเผื่อว่าจะช่วยได้ ไม่ครับ เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเลยเรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆเป็นเดือนสองเดือนมีวันหนึ่งที่คุณพจน์เนี่ยจะต้องเดินทางขึ้นมายังกรุงเทพมหานครนะครับเข้ามาที่ตัว สาขาใหญ่สาขาหลักของบริษัทของตัวเองนะครับเพื่อที่จะมาประชุมเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนในการขายในปีถัดไปทีนี้คุณพจน์เนี่ยเขาก็ขับรถขึ้นมาครับเขาขับรถตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่จะมาถึงในช่วงเช้าของวันเสาร์อีกวันหนึ่งเพื่อที่จะมาทันให้ทันเพราะเขาเนี่ยเขาไม่ได้ นั่งเครื่องบินมานะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ขับรถมาเนี่ยมันสะดวกมากกว่าและเขาเนี่ยจะได้มีเวลาในการที่จะขับรถไปเที่ยวที่อื่นได้ด้วยเขาก็เลยขับรถขึ้นมาในตอนกลางคืนครับในช่วงนั้นนะครับก็ จากภาคอีสานขึ้นมาทางกรุงเทพเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นทางด่วนมาในระหว่างทางที่ขึ้นทางด่วนเนี่ยเขาก็เหยียบมาเต็มที่เลยครับคือร้อยกว่าร้อยสิบร้อยยี่สิบอ่ะ เขาก็เหยียบมาเต็มที่เลยครับ แต่จู่ๆครับรถเนี่ยมันก็เริ่มจะเหมือนว่ามันควบคุมไม่ได้อ่ะมันเริ่มแบบสายสายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนคุณพจน์เนี่ย ชะลอรถอะครับเบรกเบรกรถอะเบรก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 เพื่อให้รถเนี่ยมันควบคุมได้เพิ่มมากขึ้น ทีนี้รถมันก็ยิ่งแปลกครับ บนทางด่วนนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถ ซึบ จนทำให้คุณพจน์เนี่ยอยู่ในตอนนั้นนะก็คือขับรถประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร แบบตกใจอะครับแล้วก็ เบรกคือเบรกสุดตัวแล้วครับจนรถเนี่ยมันปัดแล้วก็พลิกปุ๊บปุ๊บ คว่ำไป แต่คุณพจน์เนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บครับก็แขนหักไปแล้วก็รู้รู้สึกว่าจะซี่โครงร้าวด้วยครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็เขาก็หมดสติไปครับก็มีคนมาช่วยเขาอะไรยังไงก็คุณพจน์นั้นหมดสติไปแล้ว เขาได้ไปฟื้นอีกทีหนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลเลยในห้องฉุกเฉิน เขาก็ได้รับการผ่าตัดนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เริ่มมีการพักฟื้นฟื้นตัว ในคืนหนึ่งครับที่เขาได้พักอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นคุณพจน์เล่าให้ฟังว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับผมยาวใส่เสื้อสีแดงใส่กางเกงขาสั้นสีดำมานั่งทับบนตัวของเขา คุณพจน์เหมือนรู้สึกว่าแบบเหมือนจะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่มันก็ดึกมากแล้วคุณพจน์ก็พยายามที่จะดิ้นครับดิ้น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 เท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุดดิ้นเท่าไหร่ก็ดิ้นไม่หลุดจนในที่สุดครับคุณพจน์ก็หลับตาแล้วก็พนมมือนะครับท่องนะโมตัสสะอะระหังสัมมาท่องอยู่แค่นี้ครับวนเพราะเขาไม่เคยสวดมนต์มาก่อนเลยเขาก็ท่องได้อยู่แค่นี้เขาก็ท่องสวดมนต์ท่องเหมือนกับว่าอาการที่เขากำลังเป็นอยู่นั้นมันเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่ามันแน่นหน้าอกอะครับมันเริ่มแน่นหน้าอกมันหายใจไม่ออกอึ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 ก คนที่อยู่ที่เตียงข้างๆนะครับเขารู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณพจน์เนี่ยรู้สึกไม่ดีเขาก็เลยกดออดเรียกพยาบาลมา พยาบาลเขาก็เลยมาถึงคุณพจน์จนทำให้พยาบาลเนี่ยปลุก ตื่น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 คุณพจน์เป็นอะไรคุณพจน์เป็นอะไร คุณพจน์ก็ตื่นขึ้นมาแล้ว ผมบอกว่าผมเนี่ยโดนผีอำมีผู้หญิงคนหนึ่งครับ มานั่งทับบนตัวผมแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกระดุกกระดิกไม่ได้พยาบาลก็บอกว่า ไม่มีอะไรครับคุณพจน์คุณแค่ฝันร้ายเท่านั้น ทีนี้ครับคุณพจน์ก็อ๋อละครับผมฝันเองเหรอ ก็ไม่เป็นไรก็หลับต่อ พอหลับต่อนั้นเอาอีกแล้วครับทีนี้ผู้หญิงคนนั้นครับเขาเนี่ยก้มลงมาครับเหมือนกับว่าจะบีบคอเหมือนว่าจะบีบคอนะแต่ไม่ได้บีบแต่ก้มลงมาแล้วก็เอามือมาเท้าใกล้ๆใกล้ๆกับซอกคอครับเท้าอย่างนี้แล้วเขาก็ค่อยๆแง้มหน้าลงมาแบบประจันหน้าอย่างนี้เลยครับแล้วสิ่งที่มันสิ่งที่มันน่ากลัวนั่นก็คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมีดวงตาแค่ดวงเดียวอีกข้างนึงโบไป คือมันโบไปเลยแล้วก็มีดวงตาแค่ดวงเดียวแล้วใบหน้าที่มันเละเทะแล้วก็น้ำเลือดหรือน้ำหนองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไหลจากปากอ่ะหยดลงมาตรงใบหน้าของคุณพจน์เองอ่ะคุณพจน์แบบกลัวมากกลัวสั่นกลจนแบบเหมือนสติแตกแล้วก็ร้องโวยวายโวยวายออกมาจนเพื่อนเตียงข้างๆเนี่ย เขากดออดเรียกพยาบาลมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาหาคุณพจน์อีกจนทำให้มีคนเนี่ยมาช่วยคุณพจน์ตื่นเหมือนตื่นจากภวังค์อ่ะตื่นจากการการที่ถูกผีอำไปอีกรอบหนึ่ง พอหลังจากคืนนั้นมาในช่วงของรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งคุณพจน์ก็บอกกับพยาบาลบอกว่าให้พยาบาลเนี่ยช่วยลงไปซื้อกระถางธูปกับธูปให้หน่อย เขาอยากจะทำพิธีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในห้องนี้ พยาบาลก็อ้าโอเคโอเคได้เขาก็ไปซื้อเอามาให้แล้ว คุณพจน์เนี่ยเขาก็ไม่ได้จุดธูปนะครับไม่ได้จุดนะแต่เพียงแค่ว่าเขาพนมมือกับธูปนั้นเพียงแค่ดอกเดียวแล้วก็พนมมือบอกว่า เขาเนี่ยขออโหสิกรรมเขาขอขมาในสิ่งที่เขาเนี่ยอาจจะทำผิดพลาดไปอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นไม่พอใจเขาเขาขอโทษเขาขออโหสิกรรมแล้วคืนนี้อย่ามาทำอะไรกับเขาแบบนี้อีกเลยถ้าเกิดว่าคุณจะมาขอให้คุณมาเข้าฝันว่าคุณอยากจะยกโทษให้เราทำอะไรได้บ้างแล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ เขาก็พูดประมาณนี้ครับแล้วก็ปักธูปลงที่กระถางธูปฟึบ แล้วเขาก็พักผ่อนไปเขาก็นอนไปนอนไปครับแล้วก็พอ ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็ฝันครับก็บอกว่าเขาฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งครับที่หน้าตาสาสวยเลยมาเข้าฝันเขาแล้วก็บอกว่า เขาเนี่ย ได้อยู่ในสถานที่แห่งนี้นี่นั่นก็คือวัดที่คุณพจน์ไปลองของนั่นแหละ เขาได้อยู่สถานที่แห่งนั้นและเห็นว่าคุณพจน์เนี่ยอยากจะเห็นผีเขาก็เลยมาให้เห็น แล้วบอกว่าเป็นยังไง เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคุณพจน์ก็บอกว่าผมกลัวแล้วผมกลัวแล้วผมขอโทษแล้วผมจะไม่ทำแบบนี้อีก คุณพจน์เขาก็เลยขอขมานู่นนี่นั่นอะไรเสร็จปุ๊บผีตัวนี้ก็บอกว่า มึงต้องบวชให้กูเก้าวันถ้ามึงไม่บวชให้กูแล้วกูจะตามมาเอาชีวิตมึงคราวนี้กูจะไม่วิ่งแค่ผ่านหน้ารถมึงกูจะเอามึงไปอยู่กับกูให้ด้วยให้ได้ คุณพจน์ก็รับปากว่าถ้า คุณไม่มากวนผมอีกหลังจากนี้ต่อไปหายจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เขาจะลางานเพื่อมาบวชให้คุณเก้าวันแน่นอน พอหลังจากนั้นครับก็คุณพจน์เนี่ยก็ไม่ได้เจอเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกแล้วคุณพจน์ก็บวชให้ตามสัญญาแล้วก็บวชนานกว่านั้นอีกครับนานกว่าเก้าวันเพราะว่าเขาได้บอกกับคุณแม่ทางบ้านของเขาที่กรุงเทพมหานครด้วยครับว่าเอ่อเขาอยากจะบวชคุณแม่เขาก็ดีใจเพราะว่าถ้างั้นบวชอย่าเอาเก้าวันเลยเอาสักเดือนหนึ่งดีกว่าเขาก็เลยลาทางงานเนี่ยขอบวชหนึ่งเดือน หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เจออะไรแบบนี้อีกครับเขาก็เอาเรื่องราวทั้งหมดที่ได้เจอมาเนี่ย เอามาเล่าให้รุ่นพี่ได้ฟังกัน เอาละครับก็สำหรับเรื่องราวของคุณพจน์เนี่ยก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะลองของอยากจะทำอะไรพิเรนพิเรนแบบนี้เนี่ยผมหวังว่าท่านผู้ชมคงไม่ไปทำอะไรแบบนี้นะครับนอกจากท่านผู้ชมเนี่ยจะโดนส้นตีนของ พวกที่อยู่ในงานศพแล้วนะครับบางทีท่านผู้ชมอาจจะเจอผีโหดๆที่มาทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนคุณพจน์นี้ก็ได้หรือบางทีท่านผู้ชมอาจจะตายไปเลยบ้างก็มี เอาละครับและสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้นะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับผมด้วยนะครับ และคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีกับผีที่อยู่บนเตียงนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย